Show me where to go. Call my name. I can follow you. Guide me through. Make a sound so I can follow. Shine the light.
แล้วว่า
ทำไมอ่ะ งองแง
เดินเร็วอะตีนเจ็บอ่ะ เดิน
ก็ยังอยู่นะตีไม่หายนะ
ตีนอยู่วะ
เออ ลองบอกท่านผู้ชมว่าเวลาเดินเนี่ยต้องเดินยังไง
เวลาเดินไกลๆนะครับเราท่านมาญี่ปุ่นแล้วท่านเจ็บเท้านะครับ
อ่าฮะ
ท่าน save เท้าได้ในการเดิน
ครับ
เดินอย่างนี้นะครับ
<laughs>
ท่านก็จะท่านก็จะถึง ถึงที่หมายประมาณแปดวันอ่ะ อ่ะอยู่กันที่บูธของ Defi ครับ สุดยอดว่ะ
สุดยอด สวย
มาอลังการงานสร้าง
นี่
New Product เขาจะมีอะไรให้เราดูบ้างวะ
โอ้ยคนเยอะอ่ะ อย่างเงี้ยชอบคนเยอะๆอ่ะ
เบียด
เบียดดิเออ
เสียด เราเราเข้าไปดูแบบสไตล์ญี่ปุ่นไหม
ไป เดี๋ยวเข้าไปดูสไตล์ญี่ปุ่น
มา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  ปล่อยตากล้องกันไปเดี๋ยวมันก็ทำของมันเองได้อะ
นี่ไงสวนเข้าไปเลย
ตากล้องมันต้องเดินนำหน้า
เออ
มึงมึงก็มันก็ชอบเถียงเงี้ย โอ้นี่ไงวัดตัวใหม่นะครับ
<laughs>
โอ้ชัดมาก อ๋อ
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยตัวใหม่เว้ย เฮ้ยตัวใหม่เว้ย Sport Display F เว้ย แสดงว่าแม่งไม่ดีละ
ทำไมอ่ะ
F ไง
โง่โง่โง่
โง่ติด F
อืม
มันเหมือนคลัสเตอร์เลยนะ
แต่ว่าไม่จอสีเห็นไหม
เออจอสี
คัสเตอร์มันเป็นจอสีสีสีส้มตัวเดียวอ่ะ
อ่าอันนี้มันจอสีแล้วเป็น color
ใช่ เฮ้ยเลือกได้เลย
เนี่ยพอตั้งนานไม่มีใครดูจอเนี้ยพอพอสามสี่ห้าสี่สามสองก็ไม่คนดูละ
นี่สวย เออ เออแล้วกดกดกดเลยเล่น
อ่าคนดูอ่า
เนี่ยแล้วก็กด
เราก็ไม่ต้องกดแล้วไงเขากดแทนละอ่าแล้วมันก็ไป
เออ เออ
อ่าต่อไปตาเรา
นี่ลองดูดิ
อ่า
เล่นให้รู้จัก นี่
ก็มีวัดน้ำ วัด boost oil press speed จับเวลา อันนี้ return ก่อนนะ
อืม
อันนี้เข้ามาที่เมนู เข้าไปดูนะไม่ชอบน้ำ
ไม่ชอบน้ำ
ชอบเป็น วัดรอบ ก็เป็นวัดรอบ
อืม
นี่เป็นอีกแบบเลยนะ
อืมอืม
เป็น display
ไม่เท่ว่ะ
เห็นปะ ไม่ชอบจอนี้
อ่า เป็นตัวเลขเดียว
ไม่ชอบไม่ชอบจอนี้
โอ้
ไม่ชอบจอนี้
อืม
หมดหมดแล้วหมดหมดหมด
ไม่มีละ
เฮ้ยสวยขึ้นสวยขึ้นเขาเรียกว่า Sport Display F นะครับเป็น release ตัวใหม่ล่าสุดเลยมีจับเวลาด้วยต่อรอบ เออ ไปคนก็อยากดูกันเยอะแล้วเราไปดูตัวอื่นบ้าง
มันวิเคราะห์เราเลย
วิเคราะห์เลยเหรอ
นี่ไง
ก็ปล่อยให้มันวิเคราะห์ไป เนี่ยตั้งนานพวกมึงก็ไม่ดูกันพอกูจะดูมันก็มากันใหญ่เลย
เขารู้ว่ามึงมาไง
อันนี้ก็เหมือนเดิมป่ะ
ยู เอส ดี เอ็ม
เฮ้ยไม่มีไอ้
ไปยังไงว่า ยูเอส ดี เอ็ม
คืออะไรอ่ะ
น่าจะแบบไม่มีกล่อง control ป่ะพี่
อ๋อเป็นเลเซอร์เป็น laser gauge laser gauge จะไม่ใช้กล่อง
อ่า
control
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ถ้า laser gauge จะไม่ใช้กล่อง control
ก็ก็ memory ไม่ได้ดิ
อืมไม่อันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะแต่น่าน่าจะใช่นะก็คือมันติดได้เลยอ่ะแล้ววัดได้เลยอ่ะ
อ๋อ วัดได้เลยก็มีสาหลายสีนะมีสีฟ้าสีแดงสีขาว
เออ ใช่ใช่
อ่าไปต่อต่อไป Smart Adapter เว้ย นี่ไว้ขึ้นมือถือไว้ต้องงี้ดิ
อ๋อ
นี่
นี่นี่นี่ขึ้นมือถือ
นี่แบบนี้แล้วเข้ามือถือได้อีก
เฮ้ยอันนี้ลิงก์เข้ามือถือเลยเหรอ
นี่ไง โถไอทิศ
ทำไม
หลอกลวงชัด
ไม่แต่จริงๆมันอาจจะขึ้นจริงๆไงอ่า
มันคืออย่างนี้ไง
อ่
มันขึ้นอย่างงี้
ตัว
า
ให้ดู
นี้มันก็ส่งสัญญาณนี้ไปไงเข้าใจป่ะอ่า
อ่า
Smart Adapter บวกกับกล่อง unit ได้เลย
อ่า
อันนี้
เฮ้ยนี่สีใหม่เว้ย
ดินเกต
เป็นสีขาวมาได้
สีใหม่เว้ย
เนี่ยใส่เห็บหมานะสวยเลย
อีเห็นมาขายไปแล้ว
ลองเอาดินเกตไปใส่ บีเอ็ม
เฮ้ย
ไหม
บีบีเอ็มต้องใส่สีแดง
ใส่สีแดงเหรอ มันใส่ได้ไหมเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ได้ดิ
มันใส่ได้ใช่ไหม
นี่มีอ๋อนี่มี iOS ด้วยเว้ย
นี่ เฮ้ย
อ๋อนี่ไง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 อ่า
มาแล้ว ก็กดก็กดก็กด กดให้รู้จักวะ
มันมาจาก โอ บี ดี ก็ได้มันมาจากตัวกล่องเลยก็ได้เว้ย อันนี้เขาคงไปอยู่ใน display ล่ะ
อืมใช่
display อ๋อเพราะฉะนั้นใครถ้าคนจะซื้อมันต้องดูด้วยนะว่าเป็น iOS หรือเปล่า
อือฮะ
อ๋อ อีกหน่อยก็ต่อเข้า iPad แล้วทำเป็นจอได้เลยเลยพี่
ก็มาได้เลยแหละ
เออ แต่เขาบอกว่าห้ามตับกูจับมั่วเลยนี่แหละคนไทยขอโทษครับ Defi ไม่เป็นไรจะให้ เอส ไนน์ เคลียร์
ให้นายเคลียร์
เออ นิสยา
ใช่ ซี อาร์
นี่ ซี อาร์ ซี อาร์ อันนี้ก็จะเป็น เอ็น เอส ละ อันนี้ฮิตนี่ใช่ดีบ้านเรา
อาร์เอส ใช่ แซด ดี
ล่าสุดมีคนเอาสิบตัวมาต่อพร้อมกันนะครับ
จริงเหรอ
รถจะได้วิ่ง
รถได้
ผ่านจอไปเรื่อย
นี่ขนาดตัว demo ญี่ปุ่นยังต่อไม่วิ่งเลยนะ บ้านเราต่อได้
เออ
บ้านเราต่อให้วิ่งได้
เฮ้ยแต่ไอตัว อาร์ เอส นี่ไม่ค่อยคุ้นนะเว้ย
ไม่ก็เป็นเป็นตัวใหม่แต่หน้ามันเล็กไงมันหน้ามันห้าสองมิลป่ะถ้าจำไม่ผิด
สวยนะ เออ เอ เอสมันมันอ่า
อันนั้นหน้าหกสิบ
เหมาะกับรถแบบ
เนี่ยหน้ามันเล็ก
เรโทรหน่อย
ใช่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 
มันดูเข้ากับวินเทจไง
เออใช่
เข้ากับวินเทจแต่งคือพวกเนี้ยไอ้พวกไอ้พวกหน้าดำอาจจะไม่เข้ากับรถเก่า
ไอเอส อืม
เออ
แต่เนี้ยอันเนี้ยอ๋อ
นี่คลาสสิกสุด
บี
บี เอฟ หน้ามืด
ๆยอดฮิตที่สุดของคนไทย
อืม
ไม่มีฮิตกว่านี้อีกแล้ว
หน้ามืดเลยอะ
ทำไม
ซื้อทีหกตัวเดตังค์ไม่พอ
สมัยก่อนซื้อเจ็ดหมื่นนะ
<laughs> หน้ามืดไหม
ไม่หมื่นด้วย
ทำไมอะ
เมื่อก่อนแพง
เออใช่
เจ็ดหมื่น
เมื่อก่อนแพง
ตัวใหม่
นี่ใหม่ล่าสุดเลย
ก็ไม่มาก เอ วัน
เอ วัน
เอวัน
ก็ก็ไม่ได้ล่าสุดไม่ได้ release อ่ะ
อืม
เออ
เฮ้ยหรือรีลีสตัวนู้นหรือเปล่า
แต่ เอ วัน นี่ใส่รถพวกแบบยุโรปอะไรอย่างเงี้ยสวยนะ
ใช
สวย
่
หรือเข็มเหมือนนาฬิกาแบบ high-end นะ
ก็ถ้าเอาแบบ New Release ปีนี้ก็แน่ๆล่ะ ก็มีตัว
อืม
Can Drive ก็คือต่อท่อโทรศัพท์
เออ
นะครับ แล้วก็มีเจ้า Display F
อ่าฮะ
ที่สามารถวัดเวลาต่อรอบได้ แล้วก็สร้าง loop นะครับ โดยการเชื่อมข้อมูลผ่าน ยู เอส บี แล้วก็สัญญาณดาวเทียมนะครับ
อืม
ที่เป็น New Release นะครับของใหม่
แต่ตัวอย่างจะลิงก์อะเข้าอุปกรณ์มือถืออะไรเงี้ยนะ
อ่า ใช่แล้วก็มี Smart Adapter
คือ
นี่ไง
อ่าที่
สะดวกไง
ที่ลิงก์เข้ากับมือถือหรือสมาร์ทโฟนของท่าน
บางคนไม่ชอบอะไรเยอะๆไง
อ่า
ก็ลิงก์เข้าไปต่อสายใส่เข้าไป
เหมาะกับพวกรถแข่งกันนะใช้ iPad เสียบเป็นจอเลย
เออ
ใช่
เออใช่ใช่
มันก็จะมันก็จะง่ายๆไง
เฮ้ยนี่ New Lens
เฮ้ย นี่ไง
นี่ไง
เออ
New Laser Gate New Product อ๋อมีใหม่ล่าสุด
New Product ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยสวยนะ ดูดิมันสวยนะเนี่ย มันจะเหมือนรุ่นอะไรนะที่เขาเลิกผลิตไปแล้วอะ
คือว่านะ มันแบบวิวัฒนาการแบบ เอ วัน ผสม บี เอฟ แล้วออกมามันดูแบบซิ่งๆหน่อยป่ะ
อ่า
อืม
เป็น New Product เนาะ
โอ้ย
สวยนะครับ
เป็น Laser Gate
Laser Gate ก็ไม่มีกล่อง
ใช่ครับ
เสียบได้เลย
ในกล่อง โหผมว่าขายดีนะถ้าเกิดตัวนี้ออกไปอะ
แต่ผมว่าขายดีน่าจะเป็น
อันนี้
ตัวนี้มากกว่า
เอ่อ พวกเป็น พวกเป็น อะแดปเตอร์ smart อะไรพวกเนี้ย
สำหรับ tuner ได้เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
นี่ไง
แต่ผม
ที่เสียบ โอ บี ดี ทู อ่ะเออ
ในความในความที่ผมว่าผมว่าคือวัยรุ่นอ่ะ มันชอบโชว์อะไรที่มันดูเยอะไง ถ้าถามผมอ่ะผมว่าตัวเนี้ยน่าตอบโจทย์เพราะตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์ด้วยมันติดตั้งง่ายอย่างเงี้ยใช่ปะก็คุณก็ประหยัดไปแล้วเพราะราคาน่าจะถูกกว่าตัวพวก
อ่า
บี เอ็ม อะไรพวกนี้นะ
อ่า เอาละ หมดละ
อ่า
ทยอยออกไป
นี่
ทยอยออกไป อ่า
พี่โก้
ทั้งหมดนี้ก็
เออ
เป็น New Product ของ Defi เขา
ใช่
ซึ่งก็น่าสนใจอย่างยิ่งยวดนะครับ
ใช่
ก็มีหลากหลายตัวหลากหลาย หลากหลาย New Product
อืม
ก็ถูกใจขาซิ่งกันแล้วกัน
อืม
ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่
เอส ไนน์
ประเทศไทย
ใช
ติด่ต่อตัวแทนจำหน่ายได้ก็โซเชียลก็พิมพ์เลย เอส ไนน์
เอส ไนน์ เลย
นะครับก็เข้าไปซื้อในราคาพิเศษได้
ขึ้นเลย
New Product ผมว่าถ้าโชว์ที่นี่ก็ไม่เกิน ไม่เกินเดือน
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ที่อยู่ที่ เอส ไนน์ ละ ก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ
ใช่
พักโฆษณาสักครู่แล้วไปบู๊ต่อไป เอาเดินอย่าให้เจ็บตีน
And show me where to go. Call my name and that will guide me through. Make it sound so I can follow, I can follow, I can follow you. Da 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 da. Show me where to go. Call my name. I can follow you. Guide me through.